จากสถานการณ์การอพยพโยกย้ายคนไทยไปต่างประเทศที่มีมาอย่างยาวนานในหลายประเทศทั่วโลก ทำให้มีกลุ่มเป้าหมายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระจายไปทั่วทุกมุมโลก โดยข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุว่ามีคนไทยในต่างประเทศทั่วโลกจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า คน ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยไม่ได้มีแต่เพียงในประเทศไทยเท่านั้น หากยังปรากฏให้เห็นในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งการปรากฏขึ้นของสังคมไทยในต่างประเทศได้พบว่ามีคนไทยบางส่วนที่ประสบปัญหาในหลากหลายมิติ สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงบริการสวัสดิการสังคมที่รัฐจัดให้ทั้งจากประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศต้นทาง และจากประเทศที่ไปพำนัก ซึ่งเป็นประเทศปลายทาง เนื่องจากข้อจำกัดต่างๆ โดยเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องตามภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อาทิเช่น คนไทยที่แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศและถูกทอดทิ้ง ผู้ไปขายบริการทางเพศที่ประสบปัญหา ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ หญิงไทยที่ถูกชักพาไปแต่งงาน ผู้ประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและความรุนแรงทางเพศ คนไทยสูงอายุที่ประสบความยากลำบากและประสงค์ที่จะกลับถิ่นกำเนิด การดำเนินงานด้านสวัสดิการสังคมของประเทศไทย ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม ได้กำหนดให้คนไทยในต่างประเทศเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สมควรได้รับบริการสวัสดิการสังคม ตามประกาศของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่อง ภารกิจการพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศ ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้กำหนดให้กระทรวงมีภารกิจการพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศ โดยการบูรณาการส่งเสริมประสาน และมุ่งส่งเสริมสนับสนุน และพิทักษ์คุ้มครองสิทธิให้คนไทยอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีความพร้อมในการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับบริบทของประเทศที่พำนัก สามารถนำศักยภาพและทุนทางสังคมมาพัฒนา และช่วยเหลือสังคมไทยที่เป็นถิ่นกำเนิดได้ต่อไป รวมทั้งได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมและประสานการพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศขึ้น เป็นหน่วยงานภายใน เพื่อทำหน้าที่เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังกล่าว การขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศของกระทรวงนั้น ศูนย์ส่งเสริมและประสานการพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศ หรือ ศสตปท ได้บูรณาการการทำงานร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายทุกภาคส่วนมาโดยตลอด ผ่านกลไกองค์กรเสมือนจริง Virtual Organization กล่าวคือ ศสตปท ดำเนินงานเป็นเสมือนองค์กรแม่ข่าย เชื่อมโยงเครือข่ายคนไทยใน สิบหก ประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคม ผ่านวิดีโอ ซูม กลุ่มไลน์ พม.พัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศ สมาชิกกลุ่มประกอบด้วย เครือข่ายคนไทยในต่างประเทศ สิบเอ็ด ประเทศ ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน มีการประชุมหารือเรื่องการช่วยเหลือคนไทยอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงมาก มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ และสร้างสัมพันธ์ร่วมกันทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ นับเป็นสังคมเสมือนจริงในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และการช่วยเหลือคนไทยในแต่ละประเทศ มีการประสานความร่วมมือร่วมกับทีมสหวิชาชีพจากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวง และประสานส่งต่อทีมวันโฮมในประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือคนไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทีมเสมือนจริงสหวิชาชีพ Virtual Multidisciplinary Team หรือ วี เอ็ม ดี ที ร่วมกับสหวิชาชีพ และทีมวันโฮมในประเทศไทย มีผลการดำเนินงานสำคัญที่เป็นรูปธรรม ร่วมกับเครือข่าย สิบ ประเทศ ผ่านกลุ่มไลน์ พม.พัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศ รวม สิบเจ็ด ภารกิจ โดยสรุปดังนี้ ประเทศเยอรมนี สุพรรณบุรี คนไทยประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ปัญหาสุขภาพจิต ต้องการล่ามชาวไทยในกระบวนการรักษา ไม่มีเงินค่าเช่าบ้าน ถูกให้ออกจากบ้านเช่า และประเทศเยอรมนีต้องการส่งกลับไทย ประเทศเยอรมนี อ่างทอง หญิงไทยและบุตรถูกสามีชาวเยอรมันฆาตกรรม น้องชายขอรับความช่วยเหลือแก่ครอบครัวในประเทศไทย เพราะผู้เสียชีวิตคือเสาหลักของครอบครัว ประเทศญี่ปุ่น เชียงราย ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยื่นคำขอผ่านระบบ Google Form ของ สสตปท และกระทรวงการต่างประเทศ หญิงไทยถูกหลอกไปทำงานที่ญี่ปุ่น กลับมาเมืองไทย ไม่มีงานทำ ขอให้ช่วยเรื่องการครองชีพ ประเทศสิงคโปร์ พิษณุโลก ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยื่นคำขอผ่านระบบ Google Form ของ สสตปท และกระทรวงการต่างประเทศ ถูกเลิกจ้าง และหลังถูกกักตัว สิบสี่ วัน ไม่มีอาชีพและรายได้ พร้อมที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ประเทศฟินแลนด์ จังหวัดนครราชสีมา ญาติที่เมืองไทยแจ้งว่าลูกสาวสมรสกับชาวฟินแลนด์ ถูกสามีทำร้ายร่างกายทุกครั้งที่ดื่มสุรา และเมื่อต้องการมีเพศสัมพันธ์ โดยขอให้ช่วยคุ้มครองผ่านเครือข่ายฟินแลนด์ ประเทศอังกฤษ จังหวัดกาญจนบุรี เครือข่ายคนไทยในประเทศอังกฤษ รับทราบข่าวญาติคนไทยเดือดร้อนที่จังหวัดกาญจนบุรี กรณีชายไทยป่วยเป็นมะเร็งช่องท้อง ขอให้ช่วยค่ารักษาพยาบาล และช่วยการครองชีพของบุตรชายในระหว่างรักษาพยาบาล ประเทศอังกฤษ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เครือข่ายคนไทยในประเทศอังกฤษ รับทราบข่าวญาติคนไทยเดือดร้อน จึงร้องขอให้ช่วยคนไทยในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กรณีครอบครัวผู้พิการมีภาระเลี้ยงดูบุตรสมาธิสั้นและเด็กแรกเกิด ประเทศอิตาลี จังหวัดสกลนคร หญิงไทยอยู่อิตาลี ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ พักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน ทำให้ขาดรายได้ ประสานพม.ช่วยเหลือค่าครองชีพให้แก่มารดาอัมพาตที่อยู่จังหวัดสกลนครระหว่างรักษาตัว ประเทศโปรตุเกส จังหวัดสุรินทร์ การช่วยเหลือประสานนำศีรษะและกระดูกหญิงไทยที่ถูกฆ่าตัดคอกลับมาฌาปนกิจที่ประเทศไทย ประเทศออสเตรเลีย จังหวัดสมุทรสาคร เครือข่ายคนไทยในประเทศออสเตรเลีย รับทราบข่าวญาติคนไทยเดือดร้อน จึงร้องขอให้ช่วยคนไทยในจังหวัดสมุทรสาคร กรณีคนพิการออทิสติกแต่กำเนิด เป็นผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ ต้องการฝึกอาชีพ ประเทศอินโดนีเซีย จังหวัดยะลา ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยื่นคำขอผ่านระบบ Google Form ของ ศสตปท และกระทรวงการต่างประเทศ ถูกเลิกจ้างและถูกส่งกลับไทยพร้อมบุตร สี่ คน เนื่องจากทำงานผิดกฎหมายในประเทศอินโดนีเซีย ขอให้ช่วยเรื่องอาชีพและการครองชีพ ประเทศไต้หวัน จังหวัดลำปาง ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยื่นคำขอผ่านระบบ Google Form ของ ศสตปท และกระทรวงการต่างประเทศ ถูกเลิกจ้างและตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์กับชาวไต้หวัน ต้องการมอบเด็กให้เข้าอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ในประเทศไทย ประเทศนอร์เวย์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชายชาวนอร์เวย์อพยพมาอยู่ประเทศไทยกับภรรยา มีภาวะป่วยติดเตียง ไม่สามารถทำเรื่องต่อวีซ่าและต่ออายุบัตรเครดิตได้ และปัจจุบัน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ระหว่างการประสานดำเนินงาน เพื่อวิเคราะห์ข้อเท็จจริง และดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามหลักการสังคมสงเคราะห์ที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน จำนวน สี่ กรณี อาศัยในประเทศอังกฤษ สาม ราย ภูมิลำเนาจังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดนครราชสีมา ประเทศฝรั่งเศส หนึ่ง ราย ภูมิลำเนาจังหวัดชลบุรี การเสริมพลังเครือข่าย เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทาง การจัดกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างเครือข่ายส่วนราชการในประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศ และเครือข่ายคนไทยในต่างประเทศ เช่น การเสวนาโต๊ะกลมเสมือนจริง Virtual Talk and Roundtable โดยมีเอกอัครราชทูต ณ กรุงออสโล ราชอาณาจักรนอร์เวย์ เป็นประธาน ร่วมกับเครือข่าย สิบเอ็ด ประเทศ การประชุมเสมือนจริง Virtual Meeting หารือแนวทางการจัดกิจกรรมข้ามชาติ กับสมาคมไทยนอกซัมฟันเวสต์แลนด์ ประเทศนอร์เวย์ นอกจากนั้น ศสตปท ได้ริเริ่มสร้างและพัฒนาการดำเนินงานร่วมกับเครือข่าย ผ่านการทำงานระบบองค์กรเสมือนจริง ประสานความร่วมมือข้ามประเทศ และความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศ ในการจัดทำแบบจัดเก็บข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคมจากโควิด สิบเก้า กลุ่มเป้าหมายคนไทยในต่างประเทศ โดยยื่นเรื่องและประสานงานผ่านกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อเป็นช่องทางรับเรื่องราวร้องทุกข์ของคนไทยในต่างประเทศ และ ศสตปท ทำหน้าที่ในการวิเคราะห์ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ และประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นทีมวันโฮม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการขับเคลื่อนการช่วยเหลือคนไทย และพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศ ตามบทบาทภารกิจ โดยอยู่ระหว่างศึกษาผลกระทบ รูปแบบ และกระบวนการปฏิบัติงานสังคมสงเคราะห์ไซเบอร์ หรือ Cyber Social Work ในชุมชนเสมือนจริง หรือ Virtual Organization และมุ่งสร้างความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้แนวทางการสร้างความเข้มแข็งของบวร ผ่านกลไกพระธรรมทูต ทั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานตามบทบาทของ ศสตปท ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายข้ามชาติ สิบหก ประเทศ จะนำมาซึ่งการสร้างสังคมแห่งความเอื้ออาทร ประชาชนไทยเข้าถึงสิทธิสวัสดิการได้อย่างทั่วถึง บนพื้นฐานของการร่วมสร้างสังคมแห่งความรับผิดชอบร่วมกัน บนหลักคิด การขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คนไทยต้องเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการ